ไม่ใช่ MK นะ
ดึกดึกดื่นดื่นทำไมไม่ยืนอยู่คนเดียวไม่รู้หรือว่ามันเปลี่ยวและน่ากลัว
ส่ง
ดึกดึกดื่นดื่นทำไมไม่ยืนอยู่ลำพังตรงนี้ที่แสงของไฟสลัว ฉันได้ยินข่าวว่าจะมีคนร้ายท่าทางดูดีผ่านไปมาเมื่อยามราตรีเธอระวังเอาไว้ ที่ได้ยินมามันจะออกมามองหาคนเดียวได้อยู่คนเดียวนั้นอันตรายเธอจะทำอย่างไร
ชิมด้วยชิม
ให้ฉันมารับไปส่ง
แค่แล้วก็ชิม
เพราะค่ำคืนอันตราย
อันนี้คือคนขับของเรานะคะโชเฟอร์
ฉันจะพาผ่านความเหงาความเดียวดายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร
แล้วข้างหลังอ่ะ ข้างหลังคือใครคนถือกล้องค่ะ นี่คือช่างกล้อง
ดึกดึกดื่นดื่นนี่เธอออกมากับใครเนาะปล่อยให้รอไว้ได้ยังไงมีใครดูแลหรือเปล่า ดึกดึกดื่นดื่นเธอคงไม่ยืนอยู่จนเช้าหากเธอเหงาฉันก็จะรออยู่นี้
อีหลอยปุ๊บ
ฉันได้ยินข่าวว่าจะมีคนร้ายท่าทางเกเร
ได้ยินอีหลอยปุ๊บ ถามอีหลอยปุ๊บ
ถามว่าอีหลอยปุ๊บ
อร่อย
อร่อยไหม
อีหลอยปุ๊บแปลว่าอะไรวะ
อีร่อยจังเลย
อีร่อย
อีร่อย
อีหลอยจังฮึ อีหลอยจังฮึ
อีร่อยจีจีอ่ะต้องพูดอย่างนี้อีร่อยจีจีอ่ะ
ถ้าถามอีร่อยไหม
อีหลอยจีจีนี่
หน้าต้องไปวะ
ให้ฉันมารับไปส่ง เพราะค่ำคืนอันตราย ฉันจะพาผ่านความเหงาความเดียวดายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร
ความรู้สึกที่ได้มา แสดงบทอีฟ โคตรนาน โคตรช้า พูดเลย โอ้โห กว่านางเอกจะมา กว่า ตากล้องจะมา กว่าผู้กำกับจะมา โอ้โหกราบเลยครับ ไวๆนะครับพี่ครับ ตะวันตกดินแล้วดู ตะวันตกดินแล้ว วันนี้บอกเล่น2ฉาก ยังไม่ได้เลยสักฉาก ตะวันตกดินแล้วแสงหมดแล้วอาจารย์เอเรื่องนี้เอ เล่นยันตะวันตกดินน่ะพอเถอะพี่น้องครับ
ฉันจะพาผ่านความเหงาความเดียวดายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร
พอเถอะครับ
อ้าวทั้งหมด
ทราบเพิ่งฟังข่าวเมื่อเช้านี้เองเขาบอกมีโจรร้ายจะรวมกลุ่มออกลาดตระเวน ระวังตัวมันน่ากลัวนะสาวสวยเธอใส่เดรสตัวเล็กหุ่นเซ็กระวังจะเคล็ดนะสาวหมวยจะสาวออฟฟิศหรือนักศึกษามาเป็นคณะพวกพี่ประกันทั้งมองไปส่งให้ครบทุกคนได้สบายละมันไส้พวกคนรวยอย่าเข้าไปใกล้ตบปากมันสักทีถ้าคืนนี้พี่มีรางวัลให้โปรดระวังอย่าให้มันหลอกง่ายๆสัญญาว่ากลับด้วยกันนะรับรองว่ามีแต่ได้
พบศพผู้ชุมนุมขึ้นอืดอยู่ประมาณ 3-4 ศพค่ะ
โพสหน้าเลยค่ะ
ตัวค่ะ นี่ค่ะศพที่หนึ่ง
อันนี้เป็นๆนะคะตื่นแล้วเป็นซอมบี้
อันนี้อืดแล้วอันนี้ซอมบี้
อันนี้อืดค่ะอันนู้นเน่าค่ะเน่าอันนู้นเน่าแล้วค่ะนั่น
อันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เรากำลังไปขึ้นวัดอรุณค่ะ
เราจะถ่ายกันข้างบนนู่น
อันขวานะคะไม่ใช่อันซ้าย
ไม่เดี๋ยวเราขึ้นทางซ้ายเองใครอยากขึ้นทางขวาเชิญครับเราขึ้นทางซ้าย
พร้อมไหมพร้อมไหมสู้ไหมสู้ไหม
สวัสดีครับผมทิติกรจันหอมนะครับชื่อเล่นว่าจ๊อบรับบทเป็นต้านะครับบุคลิกก็คือเป็นเด็กนักเรียนนอกนะครับศึกษาที่วิทยาลัยดุสิตธานีนะครับสาขาการจัดการโรงแรมและรีสอร์ทนะครับผลงานชิ้นนี้ก็เป็นผลงานชิ้นแรกของผมนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชื่อสมิสรารัตนากรอยู่คณะวิทยาศาสตร์วันนี้รับบทเป็นอีฟ อีฟก็จะในเรื่องก็จะกวนตีนแล้วก็ แอบชอบชาวบ้านเขามั้งดูจากในบทแล้วนะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวกัญญารัตน์ตั้งใจพึ่งธรรมค่ะชื่อเล่นชื่อนุ่นมาจากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้รับบทเป็นเพชรค่ะเพชรก็ character ก็ร่าเริงอัธยาศัยดี ยิ้มเก่งขี้เล่น ค่ะ
はじめまして、私はナシャリです。エリーと言います。よろしくお願いします。
ภาษาไทยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนาชาลีสุขันกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอลี่นะคะ
วันนี้ถ่ายฉากไหนอยู่คะ
ถ่ายฉากกินข้าวค่ะที่ประมาณ สักวัน
คนนั้นหิวไหมคะ
หิวไหม
เพราะค่ำคืนอันตราย ฉันจะพาผ่านความเหงาความเดียวดายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร ให้ฉันมารับไปส่ง เพราะค่ำคืนอันตราย ฉันรับรองว่าคืนนี้จะสบายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร